ไปสองทางเลยช็อตนี้
ครับคุชชี่ใส่นะครับคุชชี่
พี่มาแล้ว
โอ้ควีน
ทีมาแล้วยังไงช็อตนี้กระเพกโดนล้วงแน่นอน
อ๋อ
เรียบร้อย
นี่ครับตัวเปิด
ดีดันขึ้นแล้ว
แซลมอนมาแล้วครับ
แซลมอนบอกยอมไม่ได้อยู่กับแพงเดียวกัน
ตอนนี้
ยอมไม่ได้
เห็นตีนยิงตีนก่อน
เห็นตีนยิงตีนตีนโผล่
เออ เอา DDT ล็อกอยู่
เอายังไงเอาโดนยิงหลังเรียบร้อยครับผม
จบบายบาย
เรียบร้อย GG จิ้งจก
โอ้
DT โถมขึ้นมาแล้วทางขวา
นี่ก็เตรียมกันก่อน
น่าจะรอจังหวะเปลี่ยนแม็กโอ้โห
มาแล้วโถมมาแล้ว
กุชชี่เรียบร้อยแลกไปหนึ่งครับ
โอ้
นี่ครับ
เอาวะ
GG
สงบหัว
เอาวาวมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับจบ
วาวมาแล้ววาวมาแล้ว
โอ้โห จีจีเก็บหมดเหรอ
DT แตกไป2ครับผม